ขวาน ฝันเห็นขวาน หรือได้จับขวาน หรือมีดพร้าอาวุธต่างๆ ทายว่าจะมีศัตรูปองร้าย แต่จะเป็นช่วงระยะเวลาหนึ่ง แล้วก็สลายไป ให้ระวังในระยะเวลา 3-7 วัน นับจากนี้ ช่วงนี้คนที่อายุน้อยกว่า จะสร้างปัญหาหรือนำเรื่องทุกข์ใจมาให้กับคุณ หรือพี่น้องของคุณนั่นแหละ ที่นำเรื่องลำบากใจมาให้คุณ การงาน การงานของคนที่ฝันเห็นขวาน การงานของคุณในช่วงนี้ คุณมีเกณฑ์ไม่ค่อยราบรื่นมากนัก หากมีการต้องตัดสินใจ หรือทำอะไรบางอย่าง จะทำให้มีข้อกังขาเอาได้ และช่วงนี้คุณมีเกณฑ์ที่จะเดือดร้อนจากเพื่อนร่วมงาน หรือลูกน้องบริวารนำภาระและปัญหาเข้ามาให้คุณแก้ ทั้งทั้งที่คุณไม่ได้เป็นคนก่อ แต่จะเป็นการมัดมือชก ช่วงนี้คุณต้องแบกภาระงานหลายอย่าง เหนื่อยจนสายตัวแทบขาด ปฏิเสธก็ไม่ได้ อยู่ในสถานะกลืนไม่เข้าคายไม่ออก การเงิน การเงินของคนที่ฝันเห็นขวาน ในช่วงนี้การเงินของคุณยังเรื่อยๆ ยังไม่มีเรื่องโชคลาภมากนัก รายได้พิเศษยังเหมือนเดิม ไม่มียอดเพิ่มขึ้นให้คุณได้ชื่นใจมากนัก แต่ถึงอย่างไร คุณต้องใช้เงินอย่างประหยัด และเลิกซื้อของใช้ที่ไม่จำเป็น ของสุรุ่ยสุร่ายไปบ้าง และอดออมเอาไว้ เผื่อในเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิด อาจจะเกิดขึ้นก็เป็นได้ จำไว้เสมอเลยว่า เมื่อคุณลำบาก ไม่มีใครสามารถช่วยเหลือคุณได้ทั้งนั้น นอกจากตัวของคุณเอง ความรัก ความรักของคนที่ฝันเห็นขวาน คนที่มีคู่ หรือมีแฟน อยู่แล้วช่วงนี้ คุณจะมีปัญหาทำให้ความรักสั่นคลอนได้ จะมีเพศตรงข้ามเข้ามาสนใจคุณ หรือแฟนของคุณ และพยายามแทรกกลางความสัมพันธ์ของคู่คุณ คุณทั้งสองจึงต้องมีความเข้าใจซึ่งกันและกัน และต้องมีความหนักแน่นในความรักให้มากพอ และผ่านอุปสรรคครั้งนี้ไปให้ได้ เพราะช่วงนี้คุณมีเกณฑ์เกิดรักสามเศร้า ส่วนคนโสดช่วงนี้ ความรักของคุณยังเรื่อยๆ ยังไม่มีอะไรหวือหวา อาจจะมีคนเข้ามาบ้าง มีทั้งน่าสนใจและไม่น่าสนใจ คุณอย่าเพิ่งตัดสินใจเลือกใคร เพราะคนนั้นยังไม่เป็นคนที่ใช่สำหรับคุณ เลขเสี่ยงโชค 76 66 37 673 671 607 866 ขอขอบคุณที่รับชมจนจบ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดชมคลิปถัดไปของช่องเราค่ะ